เย็นวันหนึ่งน้องเทนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่แมวจิ๋วก็เดินมานั่งจ้องเขาด้วยสายตาเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง จิ๋วอย่าทำหน้าแบบนั้นพี่ต้องอ่านหนังสือนะ เทนบอกแต่ไม่ได้สนใจ แมวจิ๋วไม่ฟังมันค่อยๆย่องไปที่โต๊ะแล้วใช้อุ้งเท้าดันปากกาเทนหล่นลงพื้น เฮ้ นี่พี่ต้องรีบอ่าน เทนเก็บปากกาขึ้นมา แต่ไม่ทันขาดคำแมวจิ๋วก็ดันแก้วน้ำจนเกือบตกเทนรีบคว้าแก้วไว้ทันแต่พลาดดันทำหนังสือตกลงพื้นแทน จิ๋วนี่พี่บอกว่าอย่ากวนไง เทนเริ่มหงุดหงิดแต่พอเขามองหน้าแมวจิ๋วที่นั่งเอียงคอทำตาใสเขาก็ถอนหายใจ เฮ้อพี่เทนโกรธจิ๋วไม่ลงจริงๆ เขาพูดพร้อมอุ้มแมวจิ๋วขึ้นมากอด แต่จิ๋วพี่จะบอกอะไรให้นะ ชีวิตก็เหมือนกับแมวนี่แหละ กวนบ้างแต่ก็ทำให้เราหัวเราะได้ แมวจิ๋วส่งเสียงเมี้ยวราวกับจะเห็นด้วยเทนหัวเราะเบาๆและกลับไปอ่านหนังสือต่อ บางครั้งความวุ่นวายเล็กๆ ก็เป็นบทเรียนให้เรารู้จักยิ้มกับชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับ เสียงพลุวันปีใหม่ดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงสีสวยงาม แต่ในมุมหนึ่งของห้องน้องเทนและแมวจิ๋วกลับนั่งกอดกันแน่น จิ๋วไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ตรงนี้ น้องเทนกระซิบขณะลูบหัวแมวเบาๆจิ๋วตัวสั่นน้ำตาของแมวจิ๋วก็เริ่มเอ่อเขาเองก็กลัวไม่แพ้กัน เสียงพลุดังมาอีกครั้งทำเอาทั้งคู่สะดุ้งจิ๋วกระโจนซุกเข้ามาในอ้อมแขนของเทนเหมือนจะหาแหล่งปลอดภัย เทนพยายามนึกถึงคำที่คุณแม่เคยบอก ถ้ากลัวก็ให้หายใจลึกๆ และนับเลขในใจจะช่วยให้ใจเย็นขึ้น เขาหายใจเข้าลึก 1 2 3 เสียงนับเบาๆทำให้เขารู้สึกสงบลงทีละนิดเห็นไหมจิ๋วเราไม่เป็นอะไรนะ เทนพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจขึ้นจิ๋วเริ่มสงบลงเช่นกันมันอยู่ตัวสั่นและมองหน้าเทนด้วยความไว้วางใจ เมื่อเสียงพลุเงียบลงท้องฟ้ากลับมาสงบเทนอุ้มจิ๋วขึ้นมามองฟ้า พี่ว่าพรุ่งนี้เราจะหาวิธีป้องกันเสียงนี้ไว้ก่อนดีกว่าให้กลัวแบบนี้อีก เรื่องนี้สอนให้เทนรู้ว่าความกลัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบซ่อน แต่การเรียนรู้ที่จะเผชิญมันไปพร้อมกับใครบางคนที่เราไว้ใจอาจเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับ น้องเทน แมวจิ๋วที่กล้าหาญสุดๆไล่นกตะครุบแมลงสาบขู่หมาแถวบ้านจนมันถอยหลังแต่มีสิ่งเดียวที่มันกลัว แตงกวา วันหนึ่งเทนนั่งกินข้าวหั่นแตงกวาอยู่พอดี อยากลองไหมจิ๋ว เขายื่นให้แต่จิ๋วเหลือบตามองอย่างรังเกียจสุดขีดก่อนเดินหนีไป เทนยิ้มเจ้าเล่ห์ถ้ากลัวขนาดนี้ลองเจอปีศาจแตงกวาดูไหม เขาค่อยๆวางแตงกวายาวๆไว้ข้างหลังจิ๋วที่กำลังนอนกลิ้ง ฟุบเมียว เมียว จิ๋วกระโดดตัวลอยกว่าหางพองวิ่งหนีสุดชีวิตไปหลบหลังเก้าอี้เทนขำกลิ้งจนแทบหายใจไม่ออก แต่คืนนั้น ฟุบมีบางอย่างตกลงมาบนเตียงเทน มันคือกิ้งกือ เฮ้ย เทนสะดุ้งพรวดกระโดดถอยหนีแล้วหันไปเห็นจิ๋วนั่งจ้องอยู่ปลายหางสะบัดไปมาเหมือนผู้ชนะ เดี๋ยวนะ นี่นายเอาคืนฉันเหรอ จิ๋วเลียอุ้งเท้าสบายใจส่งสายตาแบบ เราเจ๊ากันแล้วนะ ตั้งแต่นั้นมาเทนไม่เคยแกล้งจิ๋วด้วยแตงกวาอีกเลย แต่ทุกครั้งที่เขาหยิบแตงกวาขึ้นมา จิ๋วก็จะจ้องเหมือนรอดูว่าเทนจะลองดีอีกไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับน้องเทนกับแมวจิ๋วเป็นแมวสีขาวลายเทาขี้อ้อนและชอบกินทุกอย่างที่เทนกินเย็นนี้เทนกำลังแอบกินขนมอยู่ในห้องโดยไม่ให้แม่รู้ขนมกรอบๆหอมๆวางอยู่บนเตียงแต่ยังไม่ทันจะหยิบเข้าปากฟุบจิ๋วกระโดดขึ้นเตียงมองขนมเขม็งเหมือนเจอศัตรูตัวฉกาจไม่ใช่ของแมวนะเทนรีบยกขนมหนีจิ๋วไม่ยอมขยับเข้ามาใกล้เทนเบี่ยงซ้ายมันตามเทนเบี่ยงขวามันพุ่งเข้าใกล้สุดท้ายเทนตัดสินใจหยิบขนมชิ้นหนึ่งขึ้นมาโอเคโอเคเอาไปชิ้นเดียวพอแต่พอเทนกำลังยื่นให้ฟุบจิ๋วกระโดดแย่งทั้งถุงแล้ววิ่งหนีเฮ้ยเอาคืนมาเทนวิ่งไล่แต่แมวตัวเล็กไวสุดๆมุดใต้โต๊ะกระโดดขึ้นตู้หนีอย่างกับสายลับสุดท้ายเทนนั่งหอบแหกแหกส่วนจิ๋วนั่งเลียอุ้งเท้าตัวเองอย่างสบายใจพร้อมขนมที่เหลือเพียงเศษซากเทนถอนหายใจสรุปนี่แมวหรือโจรเนี่ยจิ๋วหันมามองก่อนยกอุ้งเท้าตบเศษขนมที่เหลือมาทางเทนเหมือนจะแบ่งให้นี่ก็แฟร์อยู่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับเช้าแดดอุ่นลมพัดเบาๆน้องเทนเดินจูงแมวจิ๋วขนปุกปุยสีเทาขาวเดินตรงไปที่แผงข้าวต้มมัดเจ้าเก่าจิ๋วเราจะได้กินข้าวต้มมัดของยายมะลิแล้วนะยายมะลิยิ้มนั่งอยู่หลังตะกร้าข้าวต้มมัดหอมกรุ่นอ้าวเทนกับจิ๋วมาแล้ววันนี้อยากกินกี่ชิ้นจ๊ะเทนซื้อ1ชิ้นครับน้องเทนยื่นเหรียญในมือให้พร้อมรอยยิ้มยายรับเงินแล้วยื่นข้าวต้มมัด2ชิ้นมาให้อีกชิ้นนี่ยายแถมให้จิ๋วจะได้กินพร้อมกันนะแมวจิ๋วร้องเมี้ยวเมี้ยวเหมือนรู้เรื่องพร้อมเอาหัวถูมือยายเบาๆน้องเทนยิ้มกว้างก่อนยกมือไหว้คุณยายอย่างนอบน้อมขอบคุณครับยายมะลิยายใจดีที่สุดเลยน้องเทนกับจิ๋วจะกินให้อร่อยเลยครับยายหัวเราะด้วยความสุขกินให้อิ่มนะลูกแล้วแวะมาอีกยายมีข้าวต้มมัดให้เสมอจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับอากาศร้อนแบบนี้ถ้าได้กินน้ำแข็งใสคงฟินน่าดูน้องเทนเช็ดเหงื่อบนหน้าผากขณะที่จิ๋วแมวขนปุยนอนแผ่พุงอยู่เมี้ยวจิ๋วส่งเสียงคล้ายจะบอกว่าเริ่มเลยเทนจัดแจงทุกอย่างบนโต๊ะอย่างคล่องแคล่วมีน้ำแข็งทุบละเอียดน้ำแดงเฮลบลูบอยนมข้นและท็อปปิ้งเพียบพร้อมหน้าจิ๋วเขาตักน้ำแข็งใส่ถ้วยแล้วราดน้ำแดงแบบพูนๆตามด้วยนมข้นและโรยเยลลี่หลากสีเสร็จแล้วน้ำแข็งใสสายรุ้งสู่เทนจิ๋วจิ๋วเดินเข้ามาดมแล้วเลียเยลลี่เบาๆก่อนหันมายิ้มแบบแมวฮ่าฮ่าเทนหัวเราะร้อนแค่ไหนก็ไม่กลัวถ้ามีน้ำแข็งใสแล้วก็จิ๋วอยู่ด้วยแล้วเพื่อนๆล่ะถ้าได้ทำน้ำแข็งใสเองจะใส่อะไรลงไปบ้างคอมเมนต์บอกเทนกับจิ๋วได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับน้องเทนนั่งกอดแมวตัวน้อยชื่อจิ๋วไว้แน่นก่อนจะออกเดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวน้องเทนมองเข้าไปในดวงตาสีอำพันของมันที่มองกลับมาเหมือนจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจิ๋วแค่ไม่กี่วันนะเดี๋ยวพี่ก็กลับมาแล้วน้องเทนพูดเบาๆในขณะที่คนจากร้านรับฝากเลี้ยงแมวยื่นมือมารับจิ๋วไปจิ๋วส่งเสียงเมี้ยวเบาๆขณะโดนอุ้มออกจากอ้อมกอดมันหันมามองน้องเทนเหมือนจะถามว่าทำไมถึงทิ้งกันล่ะหัวใจของเทนกระตุกวูบน้ำตาคลอเบ้าน้องเทนอยากจะกอดจิ๋วไว้อีกครั้งแต่ก็รู้ว่าทำไม่ได้ครอบครัวเรียกให้ขึ้นรถดูแลมันดีๆนะครับน้องเทนหันไปบอกคนดูแลด้วยน้ำเสียงสั่นประตูรถปิดลงและรถเคลื่อนตัวออกไปน้องเทนหันมองออกไปที่กระจกหลังเห็นจิ๋วนั่งอยู่ในกรงเล็กๆมองตามน้องเทนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ จิ๋วพี่จะกลับมานะ น้องเทนพึมพำกับตัวเองน้ำตาไหลอาบแก้มสำหรับน้องเทนแม้จะเป็นการเดินทางที่สนุกแต่ใจของน้องเทนกลับอยู่ที่แมวตัวน้อยที่เธอฝากไว้ที่ร้านนั้นเสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับ หลังจากการเดินทางแสนยาวนานน้องเทนรีบกระโดดลงจากรถทันทีที่มาถึงร้านรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมือเล็กๆของเขาถือสมุดฝากสัตว์ไว้แน่นพร้อมหัวใจที่เต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและความกังวล ผมมารับแมวจิ๋วครับเทนบอกพนักงานด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ พนักงานยิ้มอ่อนโยนและนำเขาไปที่กรงของจิ๋วขณะที่เทนเดินตามหัวใจของเขาเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เมื่อถึงกรงจิ๋วนั่งขดตัวอยู่ในมุมเงยหน้าขึ้นมองเด็กชายตัวน้อยที่มันรักที่สุดดวงตาของจิ๋วเต็มไปด้วยความคิดถึงและความสงสัย จิ๋วพี่กลับมาแล้ว เทนพูดพร้อมกับน้ำตาไหลออกมามือเล็กๆ ยื่นเข้าไปในกรง จิ๋วขยับตัวเข้ามาใกล้ทันทีส่งเสียงเมี้ยวเบาๆราวกับจะบอกว่าคิดถึงเหลือเกิน เทนอุ้มจิ๋วออกมาจากกรงกอดมันไว้แน่นน้ำตาแห่งความคิดถึงเปื้อนบนขนของจิ๋วต่อไปนี้พี่จะไม่ทิ้งจิ๋วไปไหนอีกแล้วนะ เทนพึมพำขณะที่จิ๋วเอาหน้าซบลงบนไหล่ของเขา ในขณะที่เดินออกจากร้านรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงทั้งสองต่างรู้ดีว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับ เสียงร้องของแมวจิ๋วดังลั่นห้องตรวจน้องเทนกอดกระเป๋าแมวแน่นขณะที่พยายามปลอบประโลมสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเขา ไม่เป็นไรนะจิ๋วเดี๋ยวก็หายแล้ว เทนกระซิบเบาๆลูบกระเป๋าแมวเพื่อให้จิ๋วรู้สึกปลอดภัย หมอสัตว์ยิ้มให้กำลังใจไม่ต้องกังวลนะครับ การทำหมันเป็นเรื่องปกติจิ๋วจะสบายดีแน่นอน เทนพยักหน้าช้าๆแม้ในใจยังมีความกังวลเขาส่งกระเป๋าแมวให้พยาบาลอุ้มจิ๋วเข้าไปในห้องผ่าตัด ระหว่างที่รออยู่เทนมองนาฬิกาเหมือนเวลาเดินช้าลงเขาหยิบขนมแมวเลียที่เตรียมไว้ขึ้นมา จิ๋วต้องชอบแน่ๆ เขาพูดปลอบใจตัวเอง หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่หมอเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มผ่าตัดเสร็จแล้วครับจิ๋วปลอดภัยดี เทนถอนหายใจอย่างโล่งใจเขารีบเข้าไปดูจิ๋วที่ยังมึนยาสลบอยู่ในกรงลูบขนนุ่มเบาๆ เก่งมากเลยนะจิ๋วต่อไปนี้เธอจะสุขภาพดีขึ้นพี่สัญญาว่าจะดูแลจิ๋วอย่างดีที่สุดเทนพูดพลางยิ้มจิ๋วส่งเสียงครางเบาๆราวกับเข้าใจเทนหัวเราะเบาๆอีกไม่นานก็กลับมาซนเหมือนเดิมแน่ๆการทำหมันครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้จิ๋วมีสุขภาพดีขึ้นแต่ยังช่วยให้น้องเทนเรียนรู้ถึงความรับผิดชอบและความรักที่แท้จริงต่อสัตว์เลี้ยงของเขาเองด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเทนด้วยนะครับ